งซ่านก็รู้จิตหดหู่ก็รู้ มีแต่คำว่ารู้นะ รู้อย่างที่มันเป็น นะเนี่ยการดูจิตดูใจนะจะเห็นเลยว่ามันทำงานได้เอง มันไม่เที่ยงหรอกนะดีก็ไม่เที่ยงชั่วก็ไม่เที่ยงสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยง นะร่างกายนี้ก็บังคับไม่ได้นะไม่ใช่ตัวใช่ตนเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุมีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา ร่างกายมีความทุกข์บีบคั้นตลอดนะหายใจก็ทุกข์นะ เชื่อไหมว่าหายใจก็ทุกข์ ลองหายใจเข้ายาวๆที่ทุกข์ไหมทดลองดูของจริง อย่าหายใจออกนะหายใจเข้าไปเรื่อยๆนะ ไม่ถึงนาทีจะตายแล้วรู้สึกไหม เราต้องหายใจออกแก้ทุกข์เอาหายใจออกไป อย่าหายใจเข้านะ ทุกข์ไหม ต้องหายใจเข้าแก้ทุกข์ นะเราเปลี่ยนอิริยาบถก็เพื่อแก้ทุกข์นะเปลี่ยนจังหวะการหายใจก็เพื่อแก้ทุกข์งั้นจริงๆแล้วร่างกายเนี้ยถูกความทุกข์บีบคั้นตลอด กลางคืนนอนก็พลิกซ้ายพลิกขวาใช่ไหมมีใครนอนไม่กระดุกกระดิกไหมมีไหม พวกเป็นอัมพาตไง นะนอนกระดุกกระดิกไม่ได้นะก็เปื่อยเน่าเปื่อยไปนะเป็นแผลกดทับอะไรไปทุกข์มาก เนี่ยถ้าดูเป็นนะจิตมันเป็นคนดูมันเห็นร่างกายว่าร่างกายมีแต่ความทุกข์ร่างกายไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ดูความสุขความทุกข์ก็จะเห็นว่าไม่แต่ของไม่เที่ยงสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงนะหรือดูกุศลอกุศลก็เห็นกุศลก็ไม่เที่ยงโลภโกรธหลงก็ไม่เที่ยง นะรูปธรรมเนี่ยจะแสดงตัวทุกข์กับอนัตตาชัด นามธรรมนะพวกความรู้สึกทั้งหลายจะแสดงอนิจจังกับอนัตตาชัด อย่างความโกรธเนี่ยเกิดมาเรารู้ทันก็ดับเกิดดับเกิดดับให้ดูอย่างรวดเร็ว แล้วเราจะเห็นเลย ไม่ตั้งใจจะโกรธมันโกรธได้เองนะ เคยไหมคิดจะไม่โกรธแล้วก็โกรธเคยไหมตั้งใจว่าจะไม่โกรธแล้วก็โกรธหรือตั้งใจว่าจะไม่รักอีกต่อไปแล้วก็รักอีกนะในเวลาอันสั้น เราสั่งไม่ได้เราสั่งไม่ได้ เนี่ยการดูของจริงนะดูซ้ำแล้วซ้ำอีกเข้าไปอย่างนี้ดูกายดูใจนะ กระทั่งตัวจิตเองก็เกิดดับเดี๋ยวก็ไปดูเดี๋ยวก็ไปฟังเดี๋ยวก็ไปคิดนะเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายสั่งไม่ได้เลือกไม่ได้มีแต่ของไม่เที่ยงมีแต่ของบังคับไม่ได้ เนี่ยนามธรรมเนี่ยจะเห็นอนิจจังอนัตตาง่ายนะตัวรูปธรรมเนี่ยเห็นตัวทุกข์กับตัวอนัตตาง่าย เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปนะถึงจุดหนึ่งปัญญามันปิ้งขึ้นมา มันพอแล้วดูจนมันพอนะบางคนเจ็ดวันก็พอบางคนเจ็ดเดือนบางคนเจ็ดปีถึงจะพอ นะมันจะเกิดจิตมันจะรวมเข้าอัปปนาสมาธินะรวมเองเลย ทั้งชาติไม่เคยเข้าฌานวันนั้นจะเข้าฌานนะมันเข้าของมันเองเลยนะ จิตรวมถึงอัปปนาสมาธิแล้วอริยมรรคเกิดขึ้นในฌาน อริยมรรคจะไม่เกิดในจิตปกติอย่างนี้จิตต้องเข้าฌานแล้วเกิดอริยมรรคนะนี่เป็นกฎของธรรมะ ต้องฝึกนะ เบื้องต้นถือศีลห้า ต่อไปทำในรูปแบบทุกวันเลย ซ้อมวันละสิบห้านาทีนะ ไหว้พระสวดมนต์สักหน่อยหนึ่งแล้วก็คอยทำกรรมฐานอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตที่ไหลไป ไหลไปคิดก็รู้ไหลไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานก็รู้เช่นเราหาย ใช้อานาปานสติหายใจจิตหนีไปคิดก็รู้จิตไปเพ่งลมก็รู้เราจะได้ตัวรู้ขึ้นมา พอตัวรู้ขึ้นมาแล้วดูธาตุดูขันธ์มันทำงานหลวงตามหาบัวบอกนะว่า ถ้าแยกธาตุแยกขันธ์ไม่เป็นอย่ามาคุยอวดเราเรื่องเจริญปัญญานะคือไม่มีทางเจริญปัญญาเลย เราต้องแยกขันธ์ให้เป็น บางคนพอจิตเป็นตัวรู้ขันธ์แยกแล้ว ถ้าไม่แยกก็หัดแยกนะนั่งไปนานๆแล้วคอยดูกายก็อยู่ส่วนหนึ่งสุขทุกข์อยู่ส่วนหนึ่งกุศลอกุศลอยู่ส่วนหนึ่งจิตอยู่ส่วนหนึ่งค่อยหัดไป พอแยกเป็นแล้วเนี่ยขันธ์แต่ละขันธ์นั่นแหละจะแสดงไตรลักษณ์ให้ดู วิปัสสนาคือการเห็นขันธ์แต่ละขันธ์แสดงไตรลักษณ์ฮะ ความจริงวิปัสสนากว้างกว่านั้นเห็นอายตนะก็ได้ อายตนะหกก็ได้ขันธ์ห้าก็ได้ธาตุสิบแปดก็ได้อินทรีย์ยี่สิบสองก็ได้ดูปฏิจจสมุปบาทคือกระบวนการที่จิตปรุงความทุกข์ก็ได้นะ ทำได้หลายอย่าง แต่ที่สอนวันนี้สอนเรื่องขันธ์นะขันธ์ห้านี่เป็นกรรมฐานที่เหมาะกับคนที่ช่างคิด พวกคนเมืองอย่างพวกเราเนี่ยทำมาหากินด้วยการคิดเนี่ยเหมาะที่จะดูจิตพวกดูจิตเนี่ยจะฝึกเรื่องขันธ์ พวกดูกายจะฝึกเรื่องอายตนะนะ อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายห้าอันเนี่ยเป็นกายมีใจอันเดียวเป็นนามธรรมใช่ไหมส่วนขันธ์ห้านะก็มีรูปอันเดียวเป็นรูปธรรมสี่อันที่เหลือเป็นนามธรรม งั้นถ้าพวกถนัดดูจิตนะจะดูเรื่องขันธ์ห้า ถ้าพวกถนัดดูกายจะดูเรื่องอายตนะหกนะ ถ้าพวกชอบเยอะๆอยากรู้เยอะๆดูเรื่องธาตุสิบแปดธาตุนะเรื่องอินทรีย์